สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าอีซูซุเดก้า เล่นบ่อ 700,000 คิวครับ กำลังปั้นคูอ่างเก็บน้ำ <laughs> แม่ทักทายกันหน่อย HIDROMEK โอ้โห เล่นสุดบูมเลยครับ น้ำทะลักมาพี่น้องเอ้ย เบิ้งนะ เบิ้งเอาเนี่ย หลายโพด แกก็เลยต้องมากั้นไว้ครับนี่ ต้องกั้นให้อยู่ แล้วก็ตรงนี้เท เห็นได้ว่าเทระดับสูงเลยครับนะ Komatsu 200-8 กำลังทำถนนข้างบนเลยครับ ไปไปมามานี่กั้นสูงถึง 5-6 เมตรนะครับ นี่ครับจะพังแล้วตรงนี้ นี่ทำไมกั้นนี่ทะลักแล้วครับนี่ นี่ครับดูครับ หนีกันอยู่ข้างบนหมดแล้ว โอ้โห แกล้วงลึกดินี่ ล้วงเอาดินครับ HIDROMEK 1 คิว 23 ตันครับ HMK 220LC-2 รถจอดเต็มครับ พี่หลงจอดเต็มเลย โน่นครับ สมิธเทอร์โม แล้วก็พี่หลงนี่มีเป็น 10 เลย อ้าว อีซูซุเดก้า ถอยอัดเข้าไป โอ้ น่าจะหลาย เอาจนถึงนี่แหละครับ นี่ผมจะผ่านไปได้ไง <laughs> ต้องให้รถเขาจอดไว้นะครับ ถึงจะเดินผ่านได้ พี่น้องดูน้ำครับนี่ <laughs> นี่เห็นไม้ นี่ห้องน้ำมาตรงนี้นะครับ นี่ ผมเดินไปนู่น 700,000 คิวอยู่ฝั่งนี้ครับ ต้องกั้นให้อยู่เนี่ย ถ้าพังมาก็เป็นเรื่องเลย แต่ก่อนไม่มีน้ำครับ แห้งสนิทเลย โคมัตสึก็แซะครับ แซะดิน พอเทเสร็จก็แซะออกไป แล้วก็จัดระเบียบ ก็เป็นการแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาไว้ก่อน โอ้ อากาศยังร้อนอยู่ครับยังร้อนอยู่ วิ่งอยู่2คันวิ่งเยอะไม่ได้ มันจะติดขัดครับ23 ตันใช้เครื่องมิตซูบิชินะครับ 6D34 Direct กี1คิว บุรีรัมย์ก็ใช้กันเยอะเหมือนกันครับ HIDROMEK นั่นครับเส้นทางที่10 ล้อวิ่ง คราวนี้น้ำประปาเนี่ยประปาอำเภอก็จะใช้กัน สบายมากครับ ใช้กันเป็นปีเลยตอนนี้ พายุเข้ามา2 ลูกเนาะ ไลโรโนอินบ่โนอินบ่ <laughs> โนอินเข้ามาก็ได้อย่างเสียอย่างครับได้น้ำใช้ แต่ก็ต้องน้ำท่วมกันหน่อย พืชผลทางการเกษตรก็อาจจะ มีปัญหาบ้างไม่เป็นไรครับนะ แต่เราได้น้ำใช้2 ปี 3 ปีสบาย นะครับถ้าปีหน้าแล้งมาก็ ยังไหวครับ ทุกเขื่อนก็เก็บน้ำเต็มที่แล้วครับ ปั๊มคาวาซากิ K5V จากอังกฤษครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษสายแยกพร้อม ใบแท็ก80 เซน roller 9 ตัว carrier 2 ตัวครับประกอบที่ ตัวนี้ตุรกีครับนะ ว่าเหล็กแข็งทีเดียว โอ้ไอหนุ่มโคมัสึครับ ไอหนุ่มซามูไรครับอายุเยอะแล้ว เฮ้ย <laughs> โอ้ แกเดิน <laughs> เดินบดอัดเล่นหวาดเสียวอยู่ได้ครับ แกเปิดฝาทำงานเลย อายุน่าจะเกือบ10 ปีแล้วตัวแรกนะครับ โอ้ เครื่อง M0 หรือว่าเครื่องโคมัสุ เครื่องขมิ้นกลบหมดเลยครับ ขนาดอยู่ไกล กลบหมดเลย พอปั้นตรงนี้เสร็จครับ ก็จะ น่าจะคูนี่ยังไม่อยู่ครับต้องปั้นอีกนะครับต้องเอาดำมาเทอีก โอ้ถ้าเอาด่างมาดักตรงนี้น่าจะได้ปลากินครับ ดูมวลน้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นพันไร่ด้วยนี่ ลึกครับลึกแน่นอน โอ้เล่นเจ็ตสกีสบายมากครับนี่ สนุกสนานน่าดู เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยว่าเขาล้วงลึกไหม ไม่เขาล้วงลึกจัง เอา มีเครื่องบินมาเหรอแถวนี้ ได้ยินแต่เสียงครับ เสียงนี่กระหึ่มทีเดียวนะครับ แอร์พังหมดแล้ว โอ้คนแก่ครับด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะน้ำไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าเก็บไว้ครับ โอ้เครื่องบิน อยู่ข้างบนครับ ได้ยินเสียงไหม โอ้น่าจะเครื่องบินตำรวจด้วยนี่ สีขาว <laughs> โอ้ปั้นอย่างเดียวเลยนี่ ถ้าไม่ปั้นนี่น้ำทะลักมานี่ เป็นเรื่องเลย HIDROMEK กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ครับสีขาวดำ จัดจำหน่ายโดยพินสยามแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับกรองดักฝุ่น เป็นรถที่ค่อนข้างจะน้ำหนักเยอะครับ23 ตันนี่ ก็พอๆกับดูซานครับดูซาน 200A 225 LCA นะครับ แต่ว่า Next Gen นั้น22 ตัน ตัวนี้จะหนักกว่า โอ้ ไม่กล้าเข้าใกล้พี่น้องว่ามีแต่น้ำครับ <laughs> แกเล่นล้วงลึกเลยเอาดินมา กั้นตรงนี้ให้ได้เยอะๆครับ ใครขับนะ โอ้ลูกพี่เอา มาดูอิสุเดก้าครับ ถอยมาแล้ว270ครับ จูโร่ทรู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกนี่หลายๆ <laughs> โอ้ไม่ได้เยอะครับนานๆ ไปสองคันนี่ วิ่งลำบากหน่อย เอา ดำแล้วครับ <laughs> โชว์สเต็ปหน่อยลูกพี่โชว์สเต็ปหน่อย โอ้โหเจอผู้จัดการใหญ่ครับ ผู้จัดการใหญ่เดินมาคุมแล้วนะ โอ้
สวัสดีครับพี่ชาติเจริญทรัพย์นะครับ
เอาผู้จัดการใหญ่ไปไหน ไปไหน
ไปวัดดูงานก่อนครับ
ไปวัดไหนวัดไหนวัด มีพระไหม <laughs> ฮะ เอ้ย โอ้โห วัดเราไปวัดดินแล้ว ขำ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  บอกว่าไปวัดไหน ไปวัดดิน วัดดินมีพระไหมพี่น้อง เอาฮาครับ แรงครับแรง สุดยอดครับท่อแฝด สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ยังไม่ 100% ครับนะสำหรับ การกั้นน้ำเอาไว้ไม่รู้จะคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ทางโน้นโอ้หนักครับพี่น้องหนัก นี่ครับน้ำมาเยอะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับคูกั้นน้ำอาจจะไม่อยู่นะ นี่บ่อ700,000 คิวครับยังไม่เสร็จ จะต้องขุดกันอีกประมาณเดือนครับนี่ มันจะต้องกั้นให้อยู่ ก็มีรถขุดอยู่ตอนนี้3 คันนะทำงานอยู่มุมนู้น น่าจะเอาอยู่ครับ น่าจะเอาอยู่หมัดอยู่ แต่ตรงนี้ก็เมื่อกี้ก็ไหลนิดนึงครับแต่ก็กั้นทันอยู่ โอ้ทำไมน้ำมันดันขึ้นดีจังครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ